สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้น้ำมารอบที่สองเด้อ เมื่อวานตอนเช้า ขับรถมาดูอยู่ น้ำยังไม่มาเลยเด้ แต่ถามหลานหลานว่าน้ำมา เมื่อคืนตอนตีไอตอนสองทุ่ม เพราะวันไปตัดไม้อยู่บ้านเลยถาม แต่เมื่อวานตอนเช้าน่ะ ขับรถมาเด้ ตอนเช้าน่ะเพราะฝนมันตก กลางคืนคืนเมื่อวานเนาะ ก็เลยขับรถมาดูน้ำยังไม่มาเด้นี่ น้ำมาเมื่อคืนตอนสองทุ่ม ฝนตกเมื่อวานก่อนเนาะแต่เมื่อคืนน่ะฝนไม่ตกแต่น้ำมา อย่างแรงเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูเขาเอาปลาตรงนู้น อันนี้ฮักแล้วนี่ สะพานนี่ ยังไงก็ฮักนี่ อยู่ไม่ได้ดอกแบบนี้เนาะ ทำชั้นเดียวไว้อะเนี่ยจะฮักอยู่แล้วค่ะ บ่อที่เขาทำไว้ใหม่น้ำท่วมหมดเลย ป๊าด ไม่คิดว่าน้ำมาหลายขนาดนี้เลยเด้ พูดจริงๆนะ ฝนนะฝนตกเมื่อวานมาดูแล้วเมื่อวานตอนเช้า มาดูเมื่อวานตอนเช้าน่ะ ยังไม่มีน้ำเลย เขาบอกว่าน้ำมาเมื่อคืนนี่ น้ำแรงอยู่ด้วยมันยังไปมัดอยู่นั่นเนาะ มันไปเอาไอ้ ไม้ลวกบ้านอยู่กับบ้านนั่นแหละเลยถามว่ามันมีน้ำแต่นี่มันบอกว่าน้ำมาเมื่อคืนเปล่า หยดติงติงติงอันนี้ก็ สะพานนี่เสียแท้ๆนี่ ฮักแท้ เดี๋ยวไปดูเข้าใกล้ๆค่ะน่ากลัวเนาะ น้ำแรงไปยืน <laughs> น่ากลัวอยู่เด้นี่ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆค่ะทุกคน โอ้ น่ากลัวเลยน้ำแรงมากเลย หาปลาอยู่ทาง แรงกว่าคราวที่แล้วเด้นี่ โอ้ น้ำแรงมากค่ะทุกคน ไม่มีน้ำเลยแม้แต่นิดเดียว ฮะ เมื่อวานตอนเช้ามาดูแล้วเพราะว่าฝนมันตกมากลางคืนใช่ไหม อ้าวแล้วมันน้ำมันมาตอนไหนยังงงเลย
มันขึ้นไปหลายคันแล้วข้างล่าง
เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนไม่ตกใช่ไหมมันตกวันก่อนไง เนี่ย อ้าว โอ้ โอ้ เสียวกันได้ไม่กล้าอยู่ใกล้ โอ้ เมื่อวานตอนเช้ามาดูทีหนึ่งแล้วยังว่าไม่มีน้ำเลย ยังว่าน้ำมาตอนไหน โอ้ เสียงน้ำ ได้อะไรไหม เมื่อวานตอนเช้าฉันมาดูแล้วเพราะว่าเมื่อคืนบ้านเองฝนไม่ตก มันน้ำมันมาตอนไหนเสียงไอ้ไก่ว่าน้ำมาตอนสองทุ่มอะไรก็ได้ปลาอะไรแท้
เนี่ย
ฮะไปทำยังไงเอา
ใส่รอบ
ไปลอก
ไอ้เข้าไหมแจ้งเข้าไอ้ใจไหม
ฉันเพิ่งมาจ้ะ น่าไอ้ไก่มันไอ้นี่ไว้เมื่อกี้นี่มันไปเอาไม้อยู่บ้านเลยถามมันมันมีมีน้ำอยู่นี่บอกมีน้ำมันบอกว่ามีน้ำฉันก็เลยมาดู สะพานเอ้ย ทาง ทางจะขาดละเนาะ หน้ามันมาบ่อยๆทางจะขาด โอ้หัวมาอะไรตอนนี้ ว่าจะไปดูไอ้ ฝั่งนู้นดู หัวเขาคอกไหวแท้ นี่แหละวิถีชีวิตบ้านนอก ค่ะ หัวไม่ต้องวนๆนะ อะไรไอ้หัวเข่าคอกไหวแท้ มันทัดกินหญ้ายัง มันกินหญ้ายัง โอ้ยยังไม่ทันไรเลย
มีฝังอยู่
โอ้ เขาเนี่ยเอาเข้ามาน่ะ ห้า ห้าโมงหกโมงอะไรเอามาเหรอ
อ้าวนี่ มันมีฟางยังวะ
<laughs>
ก็ก็งาตรวจ ข้างนอกเลยเนี่ย
มันไปเอามาอยู่บ้านเลยถามว่ามันมี เพราะว่าตอนเช้ามันขับรถมาแล้วตอนไปซื้อกับข้าวใช่ไหมมันไม่มีน้ำฉันก็เลยถามว่า มันไปเอาไม้ลวก มันมีน้ำแต่ฉันบอกมาตอนสองทุ่ม น้ำมาสองสองทุ่ม โอ้ดู อันนี้ก็เซาะไปเรื่อยเดี๋ยวนี้ ดู มาแรงยิ่งกว่ามากกว่าคราวที่แล้วที่ว่า ถ่ายให้ดูค่ะทุกคน โอ้ อันนี้ก็ จะตกลงมานะ ฝายบ้านดอนกวก บ้านฉันนี่แหละ นู่นสวนเราอยู่ตรงนู้นค่ะทุกคน ก็เซาะไปเรื่อยๆอู้ ปลา โอ้ยตกใจหมดเสียงก๊อกแก๊กหาอะไรลูก ดูน้ำเนี่ย มาจะเที่ยง ยังว่าไก่ว่ามีบะมีมี น้ำมาเพราะว่าเมื่อวานตอนเช้าน่ะมาแล้วไม่มีน้ำ ได้จักทียังไก่ ได้จักทียัง
ได้ ไปเรื่อยๆมันก็ปลาได้
เออ มันก็ปลาน้อยแหละ ปลาหมอน้อย หาปลาหลายที่อยู่อุ้ยฝั่งนี้ก็มี นี่แหละวิถีชีวิตเนาะ บรรยากาศดีอยู่บ้านนอกเรา คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะทุกคน